พามาดู Yamaha X Max สามร้อย คันนี้บอกได้เลยว่าทรงเชง มาเดี๋ยวมาดูโดยรวมก่อนมา New Yamaha X Max สามร้อย สีเทานะ สีตัวใหม่ ก็วันนี้มีการมาไล่น็อต อย่างแรกเดี๋ยวมาดูนี้ก่อนเลยด้านบนนี้ก่อนนะ นี้มีเปลี่ยน นิ้วเบรกมานะซ้ายขวานะครับ แล้วก็เปลี่ยนปลอกแฮนด์ใส่น็อตอุรูกระจก แล้วก็กระจกไฟแฮนด์หน้าแม่นี่ทรงไม่ธรรมดาด้วย แล้วก็มีนี่วางเท้า ซี เอ็น ซี นะ ทรงรุ่น X Max แล้วก็ที่เห็นเลยเนี่ยเบาะแดง นะเบาะนี่ทรงแบบว่าโอ้โหเช้งกันเละมาเลย แล้วก็มีเปลี่ยนท่อ Akrapovic นะดำปลายคาร์บอน แล้วก็ คอเป็นไทเทเนียมนี่ไล่น็อตแล้วก็มาเพิ่มเติมด้วยการไล่น็อตนะ ตรงนี้เป็นหัวเจาะนะน็อตแข็งชุดหนึ่งนะครับ ข้างล่างด้วย แล้วก็มาเป็นน็อตนี่น็อตท่อที่เป็นโกโล่นะแล้วก็มาเป็นน็อตโช้คล่าง นี่นะนี่ตัวบนนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ต่อเลย นี่นะฝั่งนี้ก็เป็นน็อตโกโล่เหมือนกันนะตัวล่างแล้วก็น็อตหม้อกรองนี่นะ เรียงทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็น็อตชุดสีแต่ละตัวนี่นะนี่นะครับ มาที่น็อตชุดสีนี่นะโกโล่นะครับนี่แล้วก็มานี่ตรงกลางนี้ ก็มาด้านหน้าแล้วก็มีติดฟิล์มเรือนไมล์ด้วยนะสีชา นี่นะ อ่าสีชาจะประมาณนี้นะอันนี้เป็นรอยนี่มันมีฟิล์มทับหน้าอยู่หน้าหนึ่งนะแล้วก็มีชิวแต่งนะครับนี่มาดูชิวแต่งนี่ทรง A นี่ ชิวแต่งอะคริลิกเป็นสี smoke นะทรง A แล้วก็มี ด้านหน้านี้นะ ตัวนี้ โอเคเรียบร้อยประมาณนี้เดี๋ยวมาดูคันหน้าต่อแล้วกันก็จบไปที่ Yamaha X Max สามร้อย เดี๋ยวรอติดตามชมคันหน้าต่อผมช่างแฟนยะลาสวัสดีครับ สวัสดีครับผมช่างแฟดยะลา